อ่ะ เดี๋ยวจะไปอีกสายหนึ่ง สายนี้เป็นของคุณสุทินภูพันธะ คุณสุทินภูพันธะนะครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นคนพิการประเภท สาม ทางการเคลื่อนไหวครับ แจ้งเข้ามาว่า มีความต้องการจะกู้เงินคนพิการมาประกอบอาชีพ คุณสุทินครับ ครับผม ได้ยินไหมครับ คุณสุทิน เอ๊ะ สายเหมือนขาดขาดหายหายนะครับ อ่ะ ต่อใหม่ ต่อใหม่ เดี๋ยวจะไปสายพี่สุทินนะฮะ พี่สุทินเนี่ย ขอความช่วยเหลือมาว่าตอนนี้อยากจะกู้เงินของคนพิการเนี่ยนะครับ มาใช้ในการประกอบอาชีพนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีเรื่องของกองทุนเพื่อเงินกู้เพื่อคนพิการอยู่นะฮะ มาหรือยังเอ่ย ตอนนี้ไปที่สายของเจ้าหน้าที่กองทุนเพื่อเงินกู้คนพิการก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปที่สายคนสุทิน
ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ผมเรียนสายอยู่กับใครเอ่ย
ค่ะ เจ้าหน้าที่เงินกู้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เงินกู้ อันนี้เป็น เป็นกองทุนเงินกู้เพื่อคนพิการเนาะ
เป็นเป็นส่วนที่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เออ เดี๋ยวในระหว่างผม ผมรอสายคุณสุทินภูพันธะ ซึ่งมีความต้องการที่จะกู้เงินคนพิการมาประกอบอาชีพอยู่เนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ช่วย
ได้ค่ะ
ช่วยช่วยเล่าให้ผมฟังนิดนึงว่าการเข้าถึงกองทุนเงินกู้เพื่อคนพิการเนี่ยทำยังไงได้บ้างครับ
อ่า ก็คือจริงๆแล้วคนพิการทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ในตรงนี้ได้หมดเลย ตามความประสงค์ของเขานะคะคือบางคนก็อยากกู้
ครับ
บางคนก็ไม่อยากกู้เนาะ
อา
แล้วก็รวมถึงผู้ดูแลด้วย กรณีผู้ดูแลนั่นหมายถึงคนพิการไม่สามารถประกอบอาชีพได้
อือฮึ
ค่ะ เอ่อ มันก็จะมี มีรายละเอียดข้างในอยู่นะคะ แต่เบื้องต้นเอาคร่าวๆก็คือว่าตรงนี้เปิดมาเพื่อที่รองรับให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้ทุกคนที่จะประกอบอาชีพ แต่ต้องประกอบอาชีพนะคะ ไม่ไม่
ครับ
ไม่ ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นค่ะ ต้องประกอบอาชีพเท่านั้นค่ะ ก็จะมีในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ คุณสมบัติของผู้กู้ แล้วก็ต้องมีคนค้ำด้วยค่ะ
ครับ มีคุณสมบัติของผู้กู้มีคน
ค่ะ
เดี๋ยวนะ เบื้องต้นก่อน คนที่จะกู้ได้ หนึ่ง คือคนพิการ สองคือผู้ดูแลคนพิการ
ใช่ค่ะมีอายุยี่สิบปีขึ้นไป มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ยี่สิบปีขึ้นไป
ถ้าเป็น ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นผู้เยาว์ต้องเป็นผู้ ผู้ดูแลหน้าบัตรกู้ค่ะ
ครับ
ผู้ดูแลนั่นหมายถึงผู้ดูแลที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่หน้าบัตร
แล้วก็ต้องมีหน้าที่ในการดูแลจริงๆด้วย ไม่ใช่เอาชื่อของผู้พิการมาใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าเราต้องมีการลงตรวจสอบเยี่ยมบ้าน ตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ มันมี มันมีขั้นตอนมีสเต็ปของมันอยู่แล้วค่ะ
ครับ ทีเนี้ย
ค่ะค่ะ
ผม ผมค่อนข้าง ค่อนข้างกังวลในเรื่องของกรณีผู้ดูแลเนาะ ถ้าเกิดเขาดูแลจริงๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันเคยมีเคส
ค่ะ
มีกรณีที่ว่ามีคนที่แบบไปแอบเอาชื่อของคนที่ผู้ ที่เป็นผู้พิการเนี่ยนะครับมาใช้สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิทางด้านภาษี หรือแม้แต่คราวเนี้ยมันเป็นเรื่องของการไปกู้เงินได้ ตรงนี้มีการตรวจสอบชัดเจนใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ต้องตรวจสอบอยู่แล้วค่ะ ต้องตรวจสอบอยู่แล้วค่ะ
อา ตรวจสอบดูแล
คือแม้กระทั่งว่า แม้กระทั่งว่า เอ่อ ตัวลูกอยู่กรุงเทพอันนี้พี่ดูแลจริงนะตัวลูกอยู่กรุงเทพตัวแม่อยู่ต่างจังหวัดแต่โอนเงินให้ทุกเดือนแต่จะมากู้คือเราจะดูสถานที่ประกอบอาชีพเป็นหลักคืออย่างนี้ค่ะอธิบายเบื้องต้นคร่าวๆคือในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะเราจะดูแลคนพิการที่ประกอบอาชีพในกรุงเทพมหานครเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
เท่านั้นเราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าจะต้องเอ่อมีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่ถึงเป็นมีทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าตัวประกอบอาชีพอยู่ที่นี่เราก็ดูแลนะคะอันนี้เพื่อเพื่อดูในส่วนของนี้แต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเราได้มอบอำนาจให้แต่ละจังหวัดดูแลคนพิการในพื้นที่นั้นๆอยู่แล้วค่ะซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการจังหวัดแต่ละจังหวัดพิจารณาไปเองค่ะแต่ว่าแนวทางปฏิบัติเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จังหวัดไหนก็ดูแลคนในจังหวัดตัวเองโดยเฉพาะ
จังหวัดนั้นค่ะที่ที่เขาประกอบอาชีพอยู่จังหวัดนั้นค่ะ
ดังนั้นมันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการที่ต้องการเข้าถึงเงินกู้ได้ในแต่ละจังหวัดโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกล
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือได้ทั่วประเทศ ใช่ใช่ค่ะแล้วตอนนี้คือมันมีระบบออนไลน์ด้วยแต่ว่าไม่ใช่ระบบสมัครนะ
ๆ ครับ
ระบบออนไลน์หมายถึงว่าต้องเข้าเว็บไซต์ของกรม
ครับ
ค่ะพิมพ์พิมพ์ตัวตัวตัวภาษาไทยก็ได้ค่ะกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเข้าไปมันก็จะมีไล่ลงมาเรื่อยๆว่ามีส่วนกู้เงินมีอะไรก็เข้าไปดูแล้วมันจะมีบอกเลยว่าคุณสมบัติเอกสารที่ประกอบถ้ายื่นออนไลน์ก็คือคุณแค่กรอกคำร้องแต่คุณยังไม่ได้แนบเอกสาร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอถึงสิ้นเดือนเจ้าหน้าที่จะโทรหาทุกคนเราเราจะจบที่สิ้นเดือนของแต่ละเดือนนะคะเพื่อจะประสานกลับไปหาข้อมูลแล้วก็ให้เขานะคะส่งไปรษณีย์เอาข้อมูลให้เขาแล้วก็ให้เขานะเอาเอกสารมาประกอบการยื่นกู้ถ้าเอกสารครบเราก็จะวางแผนเลยค่ะแต่ละเขตเราจะมีทีมน้องๆอยู่ประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า คนนะคะของของส่วนกลางค่ะที่จะลงเยี่ยมบ้านเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ถ้าเยอะ
ถ้าเกิดว่าเราสมัครทางออนไลน์เนี่ยนะครับ เราส่งเอกสารเนี่ย หมายถึงส่งเอกสารต่าง ๆเข้าไป proof กับทางส่วนกลาง
อ่าคือ
คือกรุงเทพใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ยังไงไม่ว่าจะยื่นจะยื่นช่องทางไหนถ้าถ้าออนไลน์คุณก็ต้องเอาเอกสารมาให้เราเพราะว่า
ครับ
ราชการยังไงก็ต้องดูเอกสารประกอบเพราะเพราะต้องให้นิติกรตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะก่อนที่เราจะลงเราลงเยี่ยมแล้วให้นิติกรตรวจอีกครั้งหนึ่งถ้าตรวจสอบเบื้องต้นถูกต้องเราก็เอาข้อมูลเข้าประชุมซึ่ง cover ระยะเวลามันใช้เวลาเกือบสามเดือนนะคะ
ครับ
หนึ่งคุณยื่นมากว่าจะเดือนเราส่งเอกสารไปสองเข้าประชุมเรามีประชุมสองครั้งต่อเดือนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะครั้งแรกเพื่อ declare รายละเอียดกลั่นกรองครั้งที่สองเพื่ออนุมัติและก็แจ้งวันทำสัญญาเตรียมเอกสารทุกสิ่งอย่างค่ะ
ครับ
มันก็จะมี step ของมันอยู่แล้ว
นั่นหมายความว่า
แต่ว่าถ้าใน
ถ้า ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะ แล้วเราสมัครทางออนไลน์
ก็ไปยื่นที่
เข้าสู่กระบวนการในการส่งเอกสารทางไปรษณีย์เข้ามาที่ส่วนกลาง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนกลาง approve เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ค่ะพี่
ยังไงเอ่ย?
จังหวัดไหนก็ดูแลจังหวัดนั้น
อา
จังหวัดไหนดูแลจังหวัดนั้นเพราะฉะนั้นคุณเวลาคลิกอะมันจะมีให้เลือกว่าจังหวัดนั้นๆด้วย
ครับ อื
แล้วคุณส่งจังหวัดนั้นๆเสร็จคุณก็ส่งเอกสารไปจังหวัดคุณเพราะกรรมการคณะกรรมการของคุณพิจารณาแต่เราอ่ะอ่ะแต่ที่พี่โทรมาตรงนี้เป็นส่วนกลาง
ม ครับ ประจำจังหวัด ครับ อ้อเข้าใจแล้ว
ค่ะเป็นส่วนกลาง เราดูแลกรุงเทพมหานครทุกทุกทุกเขตเลยค่ะทั้งห้าสิบเขต
ครับ อา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า
ขอให้มีทะเบียนบ้านอยู่ในนี้หรือทำงานอยู่ในนี้
ครับ อาโอเค
อืม
เข้าใจ
ได้ได้
ทีนี้ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงคุณสมบัติค้างอยู่
คน
ผมทราบแค่ว่า
คนค้ำ
ยี่สิบ ปีขึ้นไปถึงกู้ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคนพิการหรือว่าเป็นผู้ดูแลจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆ เท่านั้นนะครับ แล้วมีคุณสมบัติอื่นประกอบด้วยไหมครับ?
ใช่ใช่ค่ะ อ่ากรณีที่เขาไม่ได้มีชื่อหน้าบัตร มันก็จะมีข้างในเนาะลึกเข้าไป กรณีที่ถ้าไม่มีชื่อหน้าบัตรแต่เขาดูแลจริง มันมีเอกสารรับรองการเป็นผู้ดูแลอุปการะ ซึ่งต้องให้ข้าราชการหรือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นั้น
ครับ
รับรองมาให้ เพราะว่าเขาดูแลจริงแต่ว่าเขาไม่ได้เอาชื่อเข้าอ่ะ เห็นไหมเราก็ยังเปิด
อืม
กองทุนก็ยังเปิดตรงนี้ให้อยู่
ครับ
มันก็คือได้ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องเป็นข้าราชการ
คือเหมือนให้มีผู้ใหญ่ในชุมชนน่ะค่อย คอยดูแลแหละว่า
ใช่
เออ จริง ๆคนนี้ดูแลจริงๆอา
ใช่เขาเห็นแล้วว่าไอ้นายกเนี่ย ดูแลนายขอจริง แต่ว่ามันไม่ได้เอาชื่อไปใส่
ครับ
มันเป็นญาติที่ดูแลส่งเสีย
อา
หุงข้าวหุงน้ำให้กิน พี่เข้าใจประมาณเราเนาะเออ
แค่มีผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเจ้า
เราให้
เจ้าหน้าที่ที่แบบว่าอยู่ในชุมชนเนี่ย
ใช่ ต้องเป็นข้าราชการในพื้นที่
เป็นคนที่เห็นอา
ที่เห็นผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชน
ครับ
ในกรุงเทพมันจะเป็นชุมชน เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นประธานชุมชน
ครับ
มารับรอง ซึ่งเขาก็ต้องแสดงตัวเขาหนึ่งแสดงบัตรประจำตัวตำแหน่งเขาที่เขตออกให้เขา
ครับ ครับ
สองสำเนาทะเบียนบ้านเขาแล้วก็มีเป็นพยานมาให้ครบแค่นั้นเองค่ะ
ครับผม
เอกสาร ส่วนรายละเอียดเอกสารมันจะอยู่ในช่องทางในในอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
สมมติว่ากระกอบมันจะมีบอกว่าเอกสารประกอบด้วยอะไรบ้าง
อา
คนกู้คนค้ำค่ะ ประมาณนี้
ครับ อาสอบถามอีกนิดหนึ่งเรื่องของตัวเลขอะครับ
ค่ะ
สามารถยื่นกู้ได้ประมาณ มีวงเงินไหมครับ จำกัดว่าเท่าไร?
มีค่ะ มีค่ะ เราในระเบียบในเกณฑ์ที่ให้ไว้ก็คือหกหมื่นถึงหนึ่งแสนสองแต่เวลาดูหน้างานอ่ะแสนสองคุณเขียนมา แต่ถ้าคุณจะขายแค่หมูปิ้ง คุณจะแสนสองเหรอคะ
อืม
สมมุตินะ
ครับ
เราจะต้องไปตรวจสอบเนี่ย หน้างานนี่แหละจะต้องไปตรวจสอบว่า เอาตามความเป็นจริงตามความเหมาะสม และมีกำลังที่จะผ่อน เราพยายาม คือเรามีหน้าที่ช่วยคนพิการอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ เออ เรามีความ
ก็ดูตามหน้างาน
ใช่ค่ะเพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคนค้ำด้วยค่ะ
ต้องแจ้งความประสงค์ไปว่าคุณอยากกู้เงิน
มันมีเกณฑ์การประเมินค่ะคุณ
ครับ
มันมีลึกกว่านั้นคือหนึ่งมันมีคนค้ำด้วย เพราะฉะนั้นคุณกู้แสนสองแต่คนค้ำเงินเดือนหนึ่งหมื่นมันก็ไม่สอดคล้อง เพราะเราต้องเรามีหน้าที่ช่วยคนพิการเราเอาข้อมูลที่เราตรวจสอบเนี่ย ไปดีแคร์ให้คณะกรรมการดูคณะกรรมการเป็นคนพิจารณาค่ะนะมันจะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่าท้ายสุดเนี่ยครับ เขาอยากจะกู้เงินเนาะ เพื่อที่จะประกอบอาชีพจริง
ค่ะ
ๆ สมมุติขายหมูปิ้งนี่แหละ
ได้
แต่ว่าเขาไม่มีใครมาค้ำประกันให้
ได้ได้
จะกู้ได้ไหมครับ?
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
ต้องมีคนค้ำค่ะ
ทำยังไงอะครับ?
เป็นการกู้ประกอบอาชีพก็ต้องมีคนค้ำค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดเขา สมมุติเขาไม่มีญาติเนาะ เขาไม่มีคนที่แบบจะสามารถมา มาค้ำประกันให้ เพราะสมัยเนี้ยเอาจริง ๆ หลาย ๆ คนก็รู้สึกว่า เฮ้ย การที่จะไปค้ำประกันใครก็ยากอยู่
อ่ามีมีตัวช่วยค่ะ
ทำยังไง?
มีตัวช่วยค่ะ มีตัวช่วยค่ะ แต่ว่าหนูหนูหนูไม่แม่นตัวนั้นค่ะ มีสมาคมในประเภทคนพิการของเขาที่ดูแลเขาอีกเบื้องหลังอยู่
อ๋อ
คนในสมาคมต้องช่วยเขาค่ะ เขาต้องช่วยกันเอง
ครับ
เพราะเรามีสมาคมหลักเจ็ดประเภทอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้มีญาติพี่น้องตัวคนเดียวหรือแบบ
ไม่ได้มีญาติเลยคุณต้องคุยกับสมาคมใช่ค่ะสมาคมตาบอดก็คุยกับนายกสมาคม
คุยกับสมาคมให้ช่วย
หรือจะสอบถามข้อมูล เพราะว่าในส่วนนั้นอ่ะคือเขาดูแลคนพิการในบริบทนั้นอยู่แล้วอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าใช่ค่ะใช่
เขาก็จะมาค้ำประกันให้เรา
ยังไงมันมีทางออกอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
อา
มันต้องมีอยู่แล้วแหละคนที่จะช่วย
ครับ
อืม
โอเค ถ้างั้นสอบถามเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ
ได้ ได้ค่ะมีสอบถามอย่างอื่นอีกไหมคะ
เป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนพิการที่ ที่ต้องการข้อมูล เดี๋ยวมีข้อมูล่เพิ่มเติม
ใช
หรือว่ามีข้อ ข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมติดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ ก็ ค่ะได้ค่ะ เบอร์โทรก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า สาม สาม เจ็ด ถึง สาม เก้า ค่ะ แล้วแต่จังหวะช่วงนี้ก็อาจจะจะรับช้าหน่อยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าวันหนึ่งสายสายน่าจะเยอะนะคะรอบนี้ออนไลน์ก็ร้อยกว่าเกือบสองร้อยค่ะ
โอ้
ก็รับสายกันอยู่ชุลมุนอยู่
โอ้โฮ ผม ผมแอบถามเนาะ
คือคนพิการให้ความสนใจค่ะตั้งแต่มีประชาสัมพันธ์
ผมแอบถามนิดหนึ่ง ทางออนไลน์เนี่ยเป็น
ค่ะ
ร้อยสองร้อย แล้วทางสายโทรศัพท์เนี่ยวัน ๆ หนึ่งประมาณกี่สายครับ?
อันนั้นคือ อันนั้นคือเขาสอบถามข้อมูลค่ะ แต่ออนไลน์นั่นคือหมายถึงเขาเจตนาเขากรอกข้อมูลมาครบ
อา
พี่คะเดี๋ยวเพิ่มเติมให้เนาะกรอกข้อมูลออนไลน์มันไม่ได้ว่ากรอกแค่ชื่อนามสกุล
ครับ อา ครับ
มันต้องกรอกถึงหนึ่งที่อยู่ปัจจุบันสองที่อยู่ในทะเบียนบ้านสามคนค้ำประกันสี่คนค้ำประกันเงินเดือนเท่าไหร่อายุ
ครับ
คือรายละเอียดมันจะต้องครบหมดเลย
มันเป็นธรรมดาเนาะ
เบ็ดเสร็จแล้วก็มีใช่ค่ะแล้วก็บุคคลผู้ติดต่อด้วยเบอร์โทรศัพท์พร้อมค่ะ
อันเนี้ย ครับ
อยู่ซอยอะไรแจ้งละเอียดเลยค่ะ ตรงนั้น
คือใน ในเมื่อ ในเมื่อเดือดร้อน อยากจะได้เงินกู้ไปเพื่อสร้างอาชีพทำงานจริง
ค่ะ
ๆเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีข้อมูลที่ละเอียดแบบเนี้ย ให้สามารถเช็กติดต่อกลับไปได้ว่า
ใช่ค่ะใช่
เออ เอาเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์จริง
ใช่ค่ะ
ๆ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อา
ขอบพระคุณมากเลยที่เป็นช่วยเป็นสื่อกลาง ยินดีค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดกั้นนะคะ ได้ทุกอาชีพที่สุจริต
ครับ
ค่ะ
ก็วันเนี้ยคุยกันในระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเคสที่แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกู้เงินเพื่อไปประกอบอาชีพแบบนี้อีกอะนะครับ ทางรายการขออนุญาตติดต่อกลับไปเพื่อพูดคุยกันอีกนะครับ
ค่ะ ฝาก ได้ ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนคือจะรับไม่เหมือนกันก็เลยขออนุญาตว่ายังไม่ได้แจ้งชื่อเนาะเพราะว่าน้องๆแต่อีกอีกนิดนึงฝากฝากสถานที่ที่จะยื่นได้ถ้ามา
อาได้เลยครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าไม่สะดวกที่จะเข้ามาส่วนกลางนะคะ ในกทมเรามีศูนย์บริการที่เป็นอ่าอยู่ในโซนโซนสี่ทิศนะคะ ของกรุงเทพมหานครนะคะ
อา ตรงไหนบ้าง ตรงไหนบ้าง?
ค่ะ ก็อันดับแรกค่ะ ศูนย์สายไหมอยู่ในโครงการบ้านเอื้ออาทรสายไหมเป็นศูนย์บริการ ซึ่งเป็นสาขาของเราไปยื่นที่นั่นก็ได้ค่ะ
อืม
ก็จะอยู่ในซอยสายไหม สามสิบสามทับหนึ่งค่ะ
ครับ
เป็นโครงการบ้านเอื้อม เป็นอาคารส่วนกลางอยู่แล้วเข้าไปได้เลย
บ้านเอื้อสายไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็บ้านเอื้ออาทรเอ่ออ้อมน้อยค่ะ อยู่สายห้าค่ะ
อืม
ทางเข้าวัดเพชร อันนี้ search เข้าไปดูได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็บ้านเอื้ออาทรลาดกระบังค่ะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้เท่านั้น แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือศูนย์บริการส่วนกลาง อยู่ตรงบ้านราชวิถีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตรงข้ามสถาบันประสาทค่ะ
อ้อ ตรงนี้นี่เอง
อันนี้ชัดเจนค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
ได้หรือหรือจะเอาเบอร์ด้วยไหมคะ แต่ละที่
ได้ครับได้ ๆ ๆ
ได้ค่ะ อ่า ของบ้านราชวิถีเนาะ ศูนย์สองค่ะ
ครับ
สามห้าสี่ค่ะ
สามห้าสี่
สามสามแปดแปดค่ะแล้วก็จะมีมีเบอร์ต่อข้างในเดี๋ยวมีคนรับตัวตัวอ่า
สามสามแปดแปด ครับ
โอเปอเรเตอร์รับ แล้วก็สายใหม่นะคะ ศูนย์เก้าห้าค่ะ
ครับ
สองแปดสาม
สองแปดสาม
สี่หกห้าสาม
สี่หกห้าสาม
ค่ะ ศูนย์อ้อมน้อยนะคะ ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์
ค่ะ แล้วก็ลาดกระบังค่ะ ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สามหกสี่
สามหกสี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง
อ๋อขอโทษลืมอีกศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับ
อีกศูนย์หนึ่งคือศูนย์บริการมินบุรีอยู่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ
ราม ร้อยเจ็ดสิบสอง
คำ ค่ะหนึ่งศูนย์สองค่ะ
ศูนย์สอง
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
เจ็ดสองแปดแปด
เจ็ดสองแปดแปด
ถ้าใกล้ตรงไหนเข้าบริการได้หมดค่ะแล้วส่วนน้องสาขาก็จะเอาเอกสารมาส่งให้เราค่ะยินดีให้บริการค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสงสัยไปเบอร์กลางได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กองทุนเพื่อเงินกู้คนพิการนะครับ
อ่ากองทุนกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ
ขอเบอร์ครับ
ค่ะอ่าศูนย์สองค่ะหนึ่งศูนย์หกค่ะ
ครับ
กะเก้า
เก้าสามศูนย์ศูนย์
เก้าสามสามเจ็ด ไม่ใช่ค่ะเก้าสามสามเจ็ด
เก้าสามสามเจ็ด
ถึงสามเจ็ดถึงสามเก้า
ถึง สามเก้า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค
ขอขอจดรายการอีกนิดนึงได้ไหมคะจะได้พบจะได้บอกน้องด้วยว่าโทรมาแล้วจะ
ได้ครับเดี๋ยว
รายการเสียงอะไรนะตะกี้ที่พี่ก็บอกเสียงตามสาย
ยังไงนะครับ
รายการอะไรนะคะที่พี่บอกตะกี้อะของรายการที่พี่
อ๋อรายการสื่ออาสาประชาชนครับช่วงอาสามาช่วยเพื่อคนพิการ
อ๋อสื่ออา อาสาประชาชน
ครับผม
ช่วงมาช่วยค่ะได้ค่ะได้ค่ะเพราะรับกันหลายคนขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อา โอ้โฮ คุณผู้ฟัง นี่ครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าหน้าที่แบบทำงานเต็มที่นะครับ ให้ข้อมูลอัดแน่นเลยทีเดียวในการที่จะติดต่อกันไป เพราะฉะนั้นขอแค่มีความตั้งใจจริงในการที่จะประกอบอาชีพนะครับ เมื่อคุณมีความตั้งใจจริงในการประกอบอาชีพแล้วขาดเงินทุน ติดต่อเข้าไปได้เลยนะฮะ ตามช่องทางที่เราได้บอกไปทั้งรายการในตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ยินดีที่จะช่วยเหลือครับ เพื่อให้มีชีวิตดำเนินต่อไปได้ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะ ไปทันไหม ตอนนี้เท่าไหร่ละ สิบโมงสองนาที อุ้ย หมดเวลาแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วใช่ไหม อีกสายหนึ่ง ไม่ทันแล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นก่อนจบรายการวันนี้ผมบอกชื่อผู้โชคดีนะครับ ได้รับกระบอกน้ำในวันนี้ไป คือคุณ คุณปุ้ยณฐาครับ ได้กระบอกน้ำจากรายการไป หนึ่งใบในวันนี้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมท่านอื่นๆนะครับ ติดตามรายการนี้อยู่ทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับ แค่ทักทายมา ส่งคำทักทายมา ส่งประเด็นปัญหาที่ท่านอยากจะขอรับความช่วยเหลือ หรือคุยกันในรายการธรรมดาทักทายผู้จัดมาก็ได้ ทักทายทีมงานมาก็ได้ เดี๋ยวทางรายการนะครับ จะคัดเลือกผู้โชคดี หนึ่งท่านมอบกระบอกนี้ให้ไปถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการและทำให้รายการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาครับ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับการติดตามรับชมรายการสื่ออาสาประชาชนช่วงอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับ ก็ต้องบอกว่า รายการนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการผลิตเลยนะครับจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอบพระคุณจริงๆครับ ที่ทำให้เราได้อยู่ช่วยเหลือผู้คนในสังคมให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลา เก้าโมงนะครับทางสถานีสื่ออาสาประชาชนส่วนผมกลับมาทุกๆวันพุธนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้าง